เป้าหมายภายในของคุณจะไม่ถูกปลุกขึ้น ถ้าวันนี้
ไม่รู้เธออยู่ไหนที่แสนไกล ได้ยินไหมได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอเธอจะอยู่ไหนอยู่สุดฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้ ได้ยินฉันบอกเธอไหมว่าคนคนนี้รักเธอนี่ไงคำว่ารักที่เธอรอฟังได้ยินไหม
ที่สำคัญของเป้าหมายคือ สิ่งเล็กๆรวมตัวกันจนเป้าหมายภายในของคุณ มีชีวิตจริง ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ